สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเนอบองโอนตังวดเนอ กิน ตำปูม้า อร่อยๆด้วยกันนะคะ <laughs> โอ้ยวันนี้คุณลูกซื้อมาให้อีกแล้วค่ะวันนี้ปูค่ะปู แนนค่ะแนนซื้อมาให้ <laughs> ให้มาถ่ายคลิป โอ้แม่มีเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อะไรเนาะเซอร์ไพรส์ให้แม่ถ่ายคลิป <laughs> มาเนอะมาบองโอนตังวัดเนอะโมโอ ปูค่ะ ตัวใหญ่ๆค่ะพี่น้อง แซ่บๆแซ่บๆมาค่ะมาค่ะ หืมจะกินอันไหนก่อนไม่รู้เลยเนี่ย หืมดูดินี่นี่นี่ ทานปูค่ะทานปู ยำปูค่ะ จวดจวดมาจวดจวด เนื้อบางปูนตรงวัด อืมอร่อย อืมจานนี้อร่อยจริง อืมอร่อยอร่อย อร่อยมากเลย เนื้อขาวแฉะหนัง อืม ตำปูค่ะ อืมแซ่บ อืม อร่อยมาก แซ่บ
ใหญ่ ก็รู้ว่าขโมยนะ ดีนะ โอ้ย
เนื้อจะงานจะงาน หกกระดาม บางปูตังหมด ลืมช้อนสดน้ำ อืม
นะไหน ไม่ เออนะ กินเลย เป็นแต่บาบาจี พากัน
เรียนเลย
เดินมาทำทำแบบนี้
เรียนเลย
เราช่วย
อืมคุณยาย คุณยายให้แนน
บะ
หักตังค์ซื้อกับข้าวกินดูดิ
บายตะโกน
ตัวเองไม่กินดูดิเนี่ยอืม
เรียนเลย
บายตึกเลยที่บายเมียนลังแห้ง
อืม แซ่บๆ เนื้อแน่น อร่อยมาก อืม อืม เนื้อแน่น อร่อยมากปูสดมากเลยเนี่ย
บายตะโกน
อืม
บายตะโกน
ปูสดมาก อืม
บายมันเกิดที่โต
เสียกี่บาทนะ
ฮะ
กี่บาท
โตหอยเองนะแม่บันโอเค ตะโกน
อืม
โอ้ยดาโอ้ย
ให้แต่คนอื่นกินตัวเองไม่กินคุณยาย เดี๋ยว
บาย
ให้วันไหนคุณยายกินข้าวด้วยเดี๋ยวจะถ่ายคลิป มีคนเม้นมาบอกว่าอยากให้ให้กินข้าวกับคุณยายบอกคุณยายไม่กินข้าวอ่ะไม่รู้จะทำยังไงเดี๋ยวถ่ายคลิปยังไม่ได้เลยเนี่ย อืม โอ้โห เลิศมาก อือเจ้านี้อร่อยจริง
บายสิตะโกน
ลูกบอกมาจากเมืองเอกเลยนะแม่อือเอ้ยไม่ใช่ มาจากอะไรมอกรุงเทพเลยนะแม่ อืม
ที่ใจ
เนี่ย ดูดิ
บางบางใจบางเฮยใจบางดีเตอ
ดูค่ะพี่น้องเพื่อนๆนะ กินน้ำกันเด้อแซ่บๆน้ำกันเด้อ
บายดู
จ้ะคุณนาย ให้แต่คนอื่นกินคุณนายกินบ่ ฮะคุณนายแม่คะ ก่อน ไม่เผ็ด
ที่โต นะ เจริญ ทุกคน
มาคุณยาย มากินไหม อืม คุณยายกินบ่ อืมอร่อย จริงๆเนี่ย ยั่วยั่วค่ะ ยั่วยั่วค่ะเพื่อนๆเนอะไม่เอาบองโอน มาเนอะบองโอนตรงวัดเนี่ยเนอะ หก กระดามกระดาม มาค่ะมาค่ะแต่ว่าไม่เรียกนะ มาค่ะคำใหญ่ๆ
ของงาน
มาค่ะยั่วๆ ถ่ายคลิปถ่าย
โอ้ อันนี้ว่าอันนี้อันเขาทีวีเนี่ย
มาค่ะ
อ๋อ
มาค่ะมาค่ะ แซ่บๆค่ะ อร่อย โอ้ยเผ็ด เผ็ดอร่อย เผ็ดอร่อยจริงๆ เดี๋ยวก้าง แทะที่หลัง แทะที่หลัง เนื้อมาเอาบอกโอน อร่อย
ก็กินซ้ำใหญ่ๆหรอก ยังไงก็กิน
คำใหญ่
ใหญ่ๆ
อร่อย อร่อยเวอร์ อร่อยเวอร์ ปูเนื้อแน่นสดมาก เนื้อปูหวาน กล้ามกินทีหลังกินตัวก่อน <laughs> มาเด้อมาเด้อ อร่อยแซ่บ ดูกล้ามนี่ กล้ามอวบ กล้ามอวบมาก เราจะแท็กเราจะแท็กที่หลัง แค่นี้นะคะ มานะคะยายสุพาแซบ <laughs> แค่นี้นะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย